ไรอันกราเฟนแบร์คโชว์ของยิง หนึ่ง จ่าย หนึ่ง พาลิเวอร์พูลเชือดเอเวอร์ตัน ไรอันกราเฟนแบร์คกองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีของลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มสุดโหดในเกมเมอร์ซีย์ไซด์ดาร์บี้ที่แอนฟิลด์เมื่อ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา หลังทำผลงานยิง หนึ่ง จ่าย หนึ่ง พาหงแดงเฉือนเอเวอร์ตัน สอง ประตูต่อ หนึ่ง ตลอดเกมเขาสัมผัสบอลถึง หกสิบเก้า ครั้ง พาบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย แปด ครั้ง ชนะการดวลและแย่งบอลกลับมาได้ เจ็ด ครั้ง เข้าสกัดสำเร็จอีก ห้า ครั้ง พร้อมสร้างโอกาสทำประตู หนึ่ง ครั้ง ได้เรตติ้งสูงถึง แปดจุดห้า จาก WhoScored ที่สำคัญครับ กราเฟนแบร์คยังสร้างสถิติเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่อายุน้อยที่สุด ที่ทั้งยิงและจ่ายได้ในเกมเมอร์ซีย์ไซด์ดาร์บี้ยุคพรีเมียร์ลีก ฟอร์มในครั้งนี้ครับตอกย้ำว่าเขากำลังกลายเป็นแข้งกำลังหลัก ที่ทีมของกุนซืออาร์เนอร์จะขาดไม่ได้ในซีซั่นนี้